ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Murder Island สอง
Murder Island ภาคสอง
<laughs> เกมจะสนุกขนาดไหน ไปเล่นกันเลยจ้า วู้ฮู้
เอาแล้วครับ
เอาแล้วตอนนี้เราอยู่บนเกาะ บนเกาะไอซ์แลนด์ใช่ไหมพี่เอก
ใช่
ผู้เล่นตอนนี้หมูมีเยอะมากๆเลยอะเอาล่ะเกมเริ่มต้นแล้ว
พี่ฝนเราเราต้อง เราต้องเลือกเป็นใครสักคนใช่ไหม
เราต้องเลือกเป็นใครงั้นเหรอ โอเคเดี๋ยวพี่ฝนเป็นใครดีอะโอ้โอเค
พี่เอกจะเป็นใคร
พี่ฝนเป็นคนนี้ก็แล้วกัน
พี่เอกเป็นมิสเตอร์กรีนแล้วกันมันคงเหมาะกับพี่เอกที่สุด
<laughs>
<laughs> เราเป็นใครไม่รู้ อ้าว เราเป็นมิสเตอร์กรีน
เราไม่บอก <laughs> เราไม่บอกดีกว่าทุกคน โอเค ทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอ เริ่มต้นสตาร์ทเล่นเกมแล้วทุกคนนะ
อีกเจ็ดวิ
<laughs>
เฮ้ย คนนี้ใครอ่ะ ทำไมทรงผมช่างเท่เหลือเกิน
คนนี้แบบเท่มาก
ดูสิ เออ
ใช่ น่าจะเป็นเพื่อนใหม่นะ
เขาใส่ผ้าปิดตา
ตอนนี้เป็น map โหวตแล้วล่ะพี่เอก
แลบกับแมนชั่น
เราเลือกเป็นอะไรดีอ่ะ พี่ฝน
เราไป ไปแมนชั่นกันไหม
ไปแมนชั่นเหรอ โอเค แมนชั่นก็ได้
เพกว่าแลบมันดู dark dark ชอบกล
แต่ว่าพี่ฝนอยากไปแลบนะ ดูเหมือนว่ามันจะมีเหมือนมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
แต่ว่าเพื่อนไม่เลือกเลย
เพื่อนไม่เลือกแลบเลยเหรอ
<laughs> เพื่อนไม่ชอบเข้าแลบ
โห จริงอ่ะ เราอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้เราไปที่แมนชั่น ไม่รู้ว่าใครจะเป็นฆาตกรใช่ไหม
ใช่ พี่เอกก็เพิ่งเคยเล่นเกมแนวนี้นะครับ มันก็น่าจะคล้ายๆกับ
โอเค
Among Us เอ้ยพี่เอกเป็นมิสเตอร์กรีน
โอเค ตอนนี้พี่ฝนเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็
ใส่
ใส่แว่นเนี่ยเหรอ
มงกุฎมาด้วย
อ้าวไหนใส่มงกุฎไหน
<laughs> ไม่บอก
ตัวดำๆเนี่ยป่ะ
<laughs> ไม่บอก
ก็มีมงกุฎอยู่คนเดียว
<laughs> ไม่บอก ตอนนี้พี่ฝนเป็นราชินี <laughs> โอเค โอเค ทำไงดีอะโอ้ดูดิ ดูหน้าตาดิ น่ารักมาก สวยมากเลยอะ ผิวดำคมเข้ม ผิวเข้มมาก
อ๋อ รู้แล้ว ตกลงเราจะต้องเป็นเกมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สวมบทบาทใช่ไหม เป็นผู้เล่นอื่นไปเลย
ใช่ เราจะต้องเป็นคนอื่น
อ้าว
<laughs> แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนเป็นสาวน้อยผู้น่ารักแล้วเนี่ย
อ้าว
โอเค ทำไมอะ
พี่เอกโดนฆ่า
พี่เอกเป็นไรอะ
<laughs> ตาย
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้ว
ทำไมตายเร็วขนาดนั้นน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปปลอมตัวดีกว่า พี่เอกไปแล้วเหรอ
เออ พี่ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ ตอนนี้ฆาตกร โอ้ เฮ้ย พี่เอก เฮ้ย ดูดิ
ตายแล้วพี่เอกตายแล้วอ่ะ
พี่เอกดูดิ เอ้ย โอ้ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยอะ มิสเตอร์เบคอนบอยมา โอ้ my god เบคอนบอยมา ใครอะ ใครก็ไม่รู้ น่ากลัวมาก ไปดีกว่า หลายคนเลยอะ ไม่ไว้ใจใครสักคนเดียว
เดี๋ยวพี่หาพี่ฝนก่อน
อยู่ไหนไม่รู้ว่ะพี่เอก พี่ฝนอยู่บนชั้นสองอะ โอ้ พี่ฝนไม่อยากเข้าใกล้ใครเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ย เพื่อนตายแล้วอะ เพื่อนตายแล้วอะเมื่อกี้
ใครตาย ใครตายอีกแล้ว
เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ไม่ไว้ใจอะ ดูดิ มีเพื่อนตายอีกแล้ว โอ้ my god
พี่ไปคนแรกเลยอ่ะ
โอ้ my god ทำไงอะ แล้วเพื่อนตาย โอ้โห เพื่อนตายอีกแล้ว ใครอะ แอนนาเบลเหรอ
เออ
แอนนาเบลเป็นคนฆ่าหรือเปล่าแอนนาเบลลูกจีน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแล้วทำไงอะเราต้องไปโหวตตรงไหนอะน่าจะต้องไปโหวตข้างนอกเปล่าแต่ว่าพี่ฝนยังไม่เห็นคนฆ่าเลยนะแต่ว่าเมื่อกี้แอนนาเบลอะแน่นอนเลยเสื้อเขียวอะ เสื้อเขียวไม่มั่นใจอะแต่ว่าแบบเมื่อกี้วิ่งเข้าไปแล้วมีคนตายอะ
เนาะพี่เอกกำลัง
แล้วก็มีเบคอนด้วยแอนนาเบลกับเบคอนเนี่ยไม่ไว้ใจเลยอะ
พี่เอกกำลัง ติดตามดูอนาเบลอนาเบลไม่น่าจะฆ่าใครนะตอนนี้อนาเบลวิ่งมาชายหาด
เบคอนอะเบคอน เราเราอยากได้ปุ่มโหวตมากเลยอะตอนนี้เมื่อไหร่มันจะขึ้นอะ
เบคอนเหรอ แล้วมีเคนลงไปข้างล่างอ่ะ
เคนเหรอ
ใช่แล้วก็
เออเมื่อกี้เคนก็อยู่ในห้องเหมือนกันนะ
แล้วก็มีลิสลิสกับเบคอนที่วิ่งอยู่ด้วยกัน
อุ้ยอุ้ยน่ากลัว เราจะไปโหวตตรงไหนได้อะพี่เอก
ตอนนี้พี่เอกว่า
อีกหนึ่งอุ้ยเพื่อนโดนฆ่าโอ้
พี่เอกเจอพี่ฝนแล้ว
my god โอ้ my god เพื่อนโดนฆ่าอีกแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครออกมานะแสดงว่าคนนั้นแน่นอนเลยอะ เราเราเราเห็นเพื่อนโดนฆ่าเมื่อกี้ ชัดๆเลยอะนี่ไงเบคอนแน่เลยอะเบคอน
แต่เบคอนอยู่ข้างล่างนะ พี่ฝนขึ้นไปดูที่ใครโดน
ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยคนนี้ตายอะดูดิโหน่าสงสาร
คนนี้ คนนี้คือพี่เอกไง
พี่เอกเหรอเนี่ยเหรอ
เออ
จริงเหรอ
เอกพี่เอกเป็นมิสเตอร์กรีนไง
พี่เอกเป็นมิสเตอร์กรีนเหรอโอเค ใครอะน่าจะเป็นแอนนาเบลเปล่า
โหแล้วก็จะโหวตกัน
พี่เป็นมิสเตอร์กรีนเหรอ
อ๋อนี่เป็นของที่แบบขอทิ้งเอาไว้ใช่ไหม
ใช่เป็นหลักฐานอะ
เราต้องใช้สืบ ได้มาเป็นอะไรเป็นผ้าคลุมแดง กล่องอะไรเนี่ยกล่อง accessory box แล้วก็ขวาน แล้วก็อะไรกัน อันนู้นอะไรอ่ะ อันนู้นอ่ะพี่ฝนอะไร
เลือดไหนรอยเลือดนี่ไงล่ะ
ไม่ใช่ดิเบคอนไง
เบคอนนี่ไงเบคอนเนี่ยแหละเบคอนนี่เลย
เออ
นี่แหละเบคอนโหวตเลย
เบคอนนะเบคอน
พี่ฝนขอโหวตเลยเบคอน
โหวตเลยเหรอ
แน่นอน เนี่ยเบคอนแน่นอน พี่ฝนโหวตเบคอน
มันมัน ง่ายๆงั้นเลยเหรอเบคอน
ใช่เบคอนเลยเพราะว่า มีเบคอนกับแอนนาเบลอะที่แบบ ออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวโหน่ากลัว ไม่อยากเข้าใกล้ แล้วเบคอนไปไหนแล้วอะนี่ไงเบคอน เนี่ยเบคอนชัดๆเลยเมื่อกี้
ใช่เปล่า
ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อ้าว พี่ฝนโดนโหวต เรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
โดนโหวต โดนโหวต
โอ้โห จบเลยชีวิต
เบลล่าบอกบาย
เฮ้ยแอนนาเบลก็น่ากลัวนะ แอนนาเบลพี่ฝนก็ว่าจะใช่นะ
แต่เบลล่าเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นคนฆ่า
เบลล่าเหรอ
เออ
เบลล่าบอกแบบโจ้งๆอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าว ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโบนัสอะโบนัสก็พิมพ์บอกมาว่าน่าจะเป็นป่วนว่ะ
โอ้ my god เคนก็น่าสงสัยเหมือนกันมาแล้วผลโหวตออกแล้วใครอะ
ขอโหวตใครอะ
โอ้ my god โอ้ my god
ใครจะเดินไปที่สะพาน
ใครเดินไปสะพาน เฮ้ย เฮ้ยเบคอนจริงด้วย
เบคอน เบคอนไปแล้ว
เบคอนไปแล้วเพื่อนนี่ไงพี่ฝนสงสัยเบคอนมาตั้งนานใช่ไหมอะใช่เบคอนไหม โดนฆ่า
อ้าวอนาเบลชัวร์
อ้าวแอนนาเบลไม่ใช่หรอ
แต่ว่าเคนอยู่ข้างอนาเบลเลยนะ
เคนหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเบาะแสมาแล้วนะหนวดอะดูดิ
เคนเคนเคน
ใช่ไหม เบาะแสมา สกาเลตว่ายน้ำหนีเฉย
ฮะ อย่าฆ่าฉัน
เพื่อน จะจมน้ำไหมนี่ โอเค
บอกว่าออกไปจมน้ำที่เกาะข้างนอกดีกว่า
เบลล่าเฮ้ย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 โอ้วิ่งผ่านกันไป วิ่งผ่านกันไปเคนแน่นอนเลยเคนมาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วใครจะโดน
ไปแล้วมีคนวิ่งไปแล้ว
โอ้ my god
ใครไป
ใครอะ
เบลล่า
เบลล่าเหรอโอ้ my god ไม
โอ่
โธ
้
โอ้เริ่มไม่ไปไหนกันแล้วนะเนี่ยเริ่มไม่ไปไหนแล้ว
คือ คือถ้าถ้าตายอีกคนนึงก็จบอ่ะ
ใช่เริ่มไม่ไปไหนแล้ว
เออ
อยู่เฉยๆนิ่งๆยืนไว้ยืนไว้เพื่อนยืน เฮ้ยมาแล้ว
เรียบร้อยเคนจัดการเกมซะแล้ว
มาแล้ว โอ้ไปแล้วอะเคนน่ะ
เคนนี่แหละ
เคนนี่แหละ
เออ เหลือสองคน
เรียบร้อยแล้วเคนนี่แหละ
ตายสกาเลตอุตส่าห์ว่ายน้ำหนีไปสองรอบ
เออ
รอบนี้ไม่รอด
ไม่รอดแน่เคนนี่แหละครับทุกคน
โหคราวนี้น้องๆเข้ามากันเต็มเลยน้ำเนิ้มเข้ามาด้วย
โอเค มาจอย
นี่ใครเนี่ย
เฮ้ยเป็นมนุษย์ช้าง
น้ำเหรอ ไหน
นี่มนุษย์ช้าง มาดูมนุษย์ช้างเรา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย คุณช้าง
คุณช้าง
คุณช้างน่ารักมากดูดิ
มาแล้ว
โอเค มาแล้วทุกคนมาแล้ว
มาแล
ห้นี
ว มาแล้ว
หนีก่อน เฮ้ยหนีก่อน
มาแล้ว
เฮ้ยหนีก่อนดีกว่า
และที่สำคัญ
หนีก่อนดีกว่า
ข้าพเจ้าไม่ได้เลือกตัวนี้มาสักหน่อยโธ่
ไปดีกว่า
จะกดมิสเตอร์กรีนอ่ะไม่รู้ใครแย่งพี่เอกไปอ่ะ
โอเค โอเคทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกทำไม
อ้าว
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนตายอ่ะไปก่อนเลยอ่ะดูดิ ดูดิ
โอ้โห
โอ้น่าสงสาร
นี่ไงแต่งตัวเด่นไงเป็นพ่อครัวเนี่ย
มันเด่นตรงไหน
เป็นพ่อครัวไง
มันเด่นตรงไหน
ไม่เหมือนเพื่อนไง
แล้วมันเด่น
โอ้โหดูศพไม่สวยด้วยดูดิ
โอ้ เราคิดว่าน่าจะต้องมีเชฟสักคนเนี่ยบนบนอพาร์ตเมนต์เนี้ยแต่แบบ โอ้โห ทำไมอ่ะทำไมเป็นงี้
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกจะตามล่ามือปืนให้เอ้ยเดี๋ยวมีปืนนี่นะเอาเอาไม่ได้ อะไรอ่ะ accessory color
Accessory Color สีชมพูหรอ
ผ้าคลุมสีชมพูรองเท้าสีขาว
รองเท้าสีขาวนี่เลย นี่เลยคนนี้เสื้อขาวชมพู พี่เอกมีคนเดียวเลย
คนไหนอ่ะ อันนาเบลเหรอ
ใช่คนเดียวเลย
นะ
คนเดียวเลย นี่เลยคนนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เลยชมพู ชมพูอยู่คนเดียวเลย
เราได้เบาะแสมา
ใครอะไปแล้วไปแล้วไอนาเบลไปแล้วไอนาเบลไปแล้วลาก่อนไอนาเบล
ลาก่อนแอนนาเบล
โอ้ my god ไอนาเบลลงไปแล้วทุกคน
แหมพี่เอกขึ้นมายืนบนนี้แหละชัวร์ รับรองว่าพี่เอกจะไม่โดนฆาตกรฆ่าตายแน่ เพราะมันต้องไม่สนใจพี่เอกแน่นอน
เฮ้ย ทำไงล่ะทีเนี้ย เอา
เฮ้ย
ไอ้
อะไร
โดนตอนไหนอะพี่เอกไปกินยาพิษมาตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้กินนะมันซอสมะเขือเทศเปล่า
ฮะ เฮ้ย ดูดิเห็นไหมข้างๆอ่ะข้างๆที่นอนตายอ่ะมียาพิษด้วยว่าแมปนี้ก็เป็นแมปที่สนุกเหมือนกันนะแบบตายแบบไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้เปล่าพี่เอก เอาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้พวกเราสองคนน่ะพลาดซะแล้ว
โดนซะตั้งแต่แรก
ใช่โดนโหวตซะก่อนแล้วว่าแล้วก็โดนฆ่าแบบคนแรกๆเลยอ่ะอยากจะเล่นด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วจ้ารักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอ้ บ๊ายบายครับ